ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องขนาดใหญ่ห้องสวยของคอนโดเอพพิโซดพหลโยธินสะพานใหม่มาฝากทุกคนกันค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ พร้อมให้เข้าอยู่โปรโมชั่นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ สนใจเช่าทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันประตูเป็น digital door lock นะคะ ห้องกว้างใหญ่มากค่ะ เป็นห้องมุมห้องริมขนาดพื้นที่ใช้สอยประมาณ สี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นในส่วนของชั้นวางนะคะ เก็บรองเท้าได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถัดมาก็เป็นในส่วนของโซนพื้นที่นั่งเล่น มีโซฟาขนาดใหญ่ให้ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดผ้าม่านให้เรียบร้อย ขวามือก็จะเป็นในส่วนเคาน์เตอร์ครัวขนาดใหญ่นะคะ built-in ชั้นวางชั้นเก็บของเยอะพร้อมกับเตาไฟฟ้านะคะทำอาหารภายในห้องได้เลย เครื่องซักผ้าก็มีให้เรียบร้อย และตู้เย็นห้องนี้บอกได้เลยว่าใหญ่มากค่ะทุกคนใครที่ชอบทำอาหารไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ มีที่แช่อาหารเยอะแน่นอนนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของทีวีค่ะ แล้วก็แอร์ค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ไปดูห้องน้ำกันก่อนนะคะ ในส่วนของห้องน้ำกว้างมากค่ะ ก็จะมีในส่วนของกระจกนะคะ ในห้องน้ำอ่างล้างหน้านะคะ โถสุขภัณฑ์ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ rain shower มีให้เรียบร้อยเลยนะ ถัดมาเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นประตูปิดแบบนี้นะ แล้วก็ติดแอร์ให้เรียบร้อย เตียงนอนพร้อมฟูกนอนนะคะ ขนาด ห้า ฟุตนะ ห้องบรรยากาศดีนะคะ ฐานเตียงมีลิ้นชักเก็บของด้วยนะ ภายในห้องติดวอลเปเปอร์ติดรูปนะคะ สวยงามผ้าม่านสองชั้นค่ะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้ตรงนี้นะคะ ห้องนอนบรรยากาศดีนะคะ ห้องนอน ถัดมาเดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงกันนะคะ อีกห้องนึงจะเป็นในส่วนของเตียงพร้อมฟูกนอนนะคะ ขนาด สาม ฟุตครึ่งนะคะสำหรับห้องนี้นะ หารแชร์กับเพื่อนได้เลยนะคะ เตียงนอนพร้อมฟูกนอน สาม ฟุตครึ่งนะคะ แล้วก็จะมีชั้นเก็บของอเนกประสงค์ตรงนี้ให้ติดแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยสำหรับห้องนี้นะคะสาวๆนะคะที่ชอบแต่งตัวนะคะ ห้องนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ แล้วก็นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นระเบียงห้องนะคะ ห้องนี้บรรยากาศดีมากวิวดีค่ะ อันนี้เป็นห้องมุมห้องริมนะคะ มีราวตากผ้าให้ด้วยนะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหาห้องเช่านะคะ ในย่านบางเขนสะพานใหม่ อยากได้ห้องกว้างๆใหญ่ๆ ห้องมุมนะคะ ห้องริมแบบนี้นะคะ สนใจเช่ารีบทักมาได้เลยนะคะ โปรโมชั่นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะ ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ